เพื่อนๆวันนี้แม่เจนก็มาสักข้างแตงค่ะเพื่อนๆตาเพิ่นเฮ็ดไว้พอดี อันนี้ฝนตกแห้งหลายข้างแตงเพิ่นก็เลย ล้มลงแม่เจนก็เลยมาสักใหม่ค่ะเพื่อนๆบ่ทันได้เปลี่ยนชุด <laughs> อันเฮ็ดทำงานซ้ำใส่ชุดนี่มาก็เลย เห็นแล้วอดบ่ได้ก็เลยได้มาเมี้ยนใหม่ค่ะเพื่อนๆตาเพิ่นเฮ็ดไว้ พอดีฝนตกหลายเพื่อนๆฝนตกแห้ง ก็เลยเพิ่นก็เลย ล้มลง สักไว้เห็นเวลาเพิ่นมาจั่งซี้เพิ่นจะขึ้นมาค่ะเพื่อนๆเพิ่นจะขึ้นมาของเพิ่น บ่รู้ว่าจะได้กินหลายปานใดดอกเพื่อนๆเพราะว่าฝนตกมาถ้าฝนตกดู หลายแตงเพิ่นก็จะบ่ค่อยอันนี้ อันบ่ค่อยอัน สวยแฮงปานใดเนาะบ่ค่อยงามแฮงปานใดน่ะจ้ะเพื่อนๆแต่ก็งามอยู่แต่ว่าหั้งบ่ได้ งามคือแบบฝนตกพอดีพอดีน่ะจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ นี่จ้ะเพื่อนๆ แตงปลูกไว้ที่ว่างหันละเพื่อนๆว่าจะได้กินอีกสุดต่อไปน่ะนะ พอดีนี่จ้ะเพื่อนๆพอดีฝนเพิ่นมาหลายค่ะเพื่อนๆเพิ่นก็บ่อันนี้ อันงามแฮงปานใดเนาะแต่ก็งามอยู่แต่ว่าหั้งบ่งามแบบ คือตกมาพอดีฝนตกมาพอดีนี่ แตงก็จะงาม เป็นหน่วยเป็นลูกดก เนาะจ้ะเนาะลูกเพิ่นจะดกจะสวยงาม แต่ตอนนี้ก็ได้กินอยู่เพื่อนๆแต่หั้งบ่ได้กิน อันนี้หลายเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่แม่เจนก็เลยมาเมียนข้างที่ตาเพิ่นเฮ็ดไว้แหละจ้ะเพื่อนๆนี่ ให้เพิ่นขึ้นไป ธรรมชาติของเพิ่น เพิ่นจะเลื่อยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงตรงนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเลื่อยขึ้นมาถึงตรงนี้ เพิ่นก็จะออกลูกออกผลจะได้กินนะจ้ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆต้นที่ว่าปลูกแม่เจนปลูกเก็บไปเมื่อนั้นนั่น ปลูกนานแล้วจ้ะเพื่อนๆฝนตกมากก็เลยเพิ่นอยากรู้สึกว่า เพิ่นบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆที่แม่เจนปลูกไว้ตั้งแต่ที่แม่เจนเคยเฮ็ดคลิปไว้เพิ่นพอแต่กำลังงามค่ะเพื่อนๆมันกำลังจะขึ้นเครือเพิ่นหรือว่า เพิ่นจะเรื่อยๆขึ้นมาเทิงๆสิล่ะเพื่อนๆนี่ตามันก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยอันนี้เฮ็ดไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดธรรมชาติ เฮ็ดง่ายๆ แบบบ้านๆจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เวลาถ้าแม่นฝนบ่ตกหลายหรือว่าฝนบ่ซุบหรือว่าฝนบ่ตกมาเยอะๆ เพิ่นก็จะงามเพื่อนๆบ่อึดกินจ้ะปีนี้รู้สึกว่า ฝนเพิ่นตกมาดูฝนตกมาดูก็เลยเฮ็ดให้ว่าปลูกแตงปลูกถั่วก็อาจจะบ่ได้มากได้ผลเท่าที่ควรเนาะเพื่อนๆเนาะก็ถ้าเบิ่งแต่ว่าต่อไปเพิ่นจะมีหลายปานใดเพิ่นจะเยอะบ่ลูกแตงผลผลิตเพิ่นเนาะจ้ะเนาะค่ะเดี๋ยวแม่เจนจะมาให้เพื่อนเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้ะเด้อขอบคุณมากๆเด้อจ้ะเด้อ แม่เจนก็มาทักทายเพื่อนๆมายืนยันตัวตนของแม่เจนบุณผลา นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณมากๆ ที่มาให้กำลังใจทุกท่านนะจ๊ะเด้อ ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญ หน้าที่การงานนะจ๊ะเด้อเพื่อนๆ เนาะ สวัสดีค่ะ